มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เรากำลังศึกษาพระธรรมกันดารวิถีซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม เป็นเรื่องราวการอพยพเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารของชาติอิสราเอล หลังจาก ออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ก็เดินทางเพื่อจะไปแผ่นดินแห่งพระสัญญา โดยองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงนำด้วยเสาเมฆและเสาไฟ แต่เนื่องจากว่าชาวอิสราเอลนั้น มีปัญหาหลายอย่างนะครับเวลาที่ใช้เดินทางแทนที่จะไม่นาน กลายเป็นว่าใช้เวลาเดินทางถึงสี่สิบปี และสี่สิบปีนี้ครับเดินวนเวียน กลับมาที่เดิม และตั้งต้นใหม่ครับ ตอนนี้ก็ มาถึงบทที่ยี่สิบสี่ บทนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับบทที่ยี่สิบสามนะครับ บทที่ยี่สิบสี่ หัวเรื่องหลักคำสอนของบาลาอัมการล่วงประเวณีกับคนโมอับการยอมรับรูปเคารพของพวกเขา เรื่องของ ผู้พยากรณ์บาลาอัมก็ต่อเนื่องจากบทก่อนโดยไม่มีการขัดจังหวะนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีพระคริสตธรรมคัมภีร์อยู่ก็เปิดกันดารวิถีบทที่ยี่สิบสี่ข้อหนึ่งข้อสองบอกว่า เมื่อบาลาอัมเห็นว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะให้อวยพรแก่อิสราเอล บาลาอัมก็หาได้ไปแสวงแสวงลางหรืออาคมอย่างครั้งก่อนๆไม่แต่มุ่งหน้าตรงไปยังถิ่นทุรกันดาร บาลาอัมเงยหน้าดูเห็นอิสราเอลอยู่เป็นค่ายๆตามเผ่า และพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่บนท่าน ที่นี่เราต้องประหลาดใจ คือพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่บนบาลาอัม ฟังคำเผยพระวจนะของบาลาอัมนะครับ ข้อสามถึงข้อเก้า ท่านจึงกล่าวกลอนภาษิตของท่านว่า คำพยากรณ์ของบาลาอัมบุตรเบโอคำพยากรณ์ของชายที่หูตาแจ้ง คำพยากรณ์ของผู้ที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าผู้เห็นนิมิตขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ได้ล้มลงแต่ตาไม่มีสิ่งใดบัง ยาโคบเอ๋ย เต็นท์ของท่านช่างงามเหลือเกินอิสราเอลเอ๋ยค่ายของท่านก็งาม เหมือนหุบเขาที่ยืดไปไกลเหมือนสวนที่อยู่ข้างแม่น้ำเหมือนต้นกฤษณาซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เหมือนต้นสนสีดาที่อยู่ข้างลำน้ำ น้ำจะไหลออกจากถังของเขา และพงพันธุ์ของเขาจะมีอยู่ตามลำน้ำเป็นอันมาก กษัตริย์ของเขาจะสูงกว่ากษัตริย์ของอากักราชอาณาจักรของเขาจะรุ่งเรือง พระเจ้าผู้ทรงนำเขาออกจากออกมาจากอียิปต์ ทรงเป็นเสมือนเขาวัวกระทิงเพื่อเขา เขาจะกินประชาชาติซึ่งเป็นศัตรูเสียและหักกระดูกของศัตรูเป็นท่อนๆและแทงเขาทั้งหลายทะลุด้วยลูกศร เขาหมอบลงและนอนลงอย่างสิงตัวผู้เขาเหมือนนางสิงใครเล่าจะมาปลุกให้เขาลุกขึ้น ผู้ใดที่อวยพรแก่ท่านขอให้เขาได้รับพร ผู้ใดที่แช่งท่านขอให้เขาได้รับคำแช่ง มีความผิดความบาปในค่ายของอิสราเอล แต่ว่าพระเจ้าได้จัดการกับเรื่องนั้น พระองค์ได้ตั้งงูทองสำริดขึ้น ความบาปได้รับการยกโทษแล้ว พระองค์ไม่อนุญาตให้คนภายนอกที่จะกล่าวโทษพวกอิสราเอล ผู้พยากรณ์บาลอัมทำได้แต่อวยพร และยกย่องอิสราเอล นี่ก็เป็นบทเรียนครับ ซาตานก็ไม่สามารถกล่าวหาคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อ สามสิบสาม สามสิบสี่ บอกว่าใครจะฟ้องคนเหล่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงโปรดให้พ้นโทษแล้วใครเล่าจะเป็นผู้ปรับโทษอีก พระเยซูคริสต์นะหรือผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีกได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วย ใครสามารถกล่าวโทษคนที่พระเจ้าได้เลือกไว้ได้ครับ ไม่มี พระเจ้าประกาศว่าพวกเขาชอบธรรมแล้ว ข้อสิบถึงสิบสี่ บาลาก็โกรธบาลาอัมจึงตบมือแล้วบาลาพูดกับบาลามว่า เราเชิญท่านมาให้แช่งศัตรูของเราและดูเถิดท่านได้อวยพรแก่เขาถึงสามครั้ง ดังนั้นจงหนีไปยังที่อยู่ของท่านเถิด เราได้กล่าวว่าเราจะให้เกียรติแก่ท่านแน่แท้แต่ดูเถิดพระเจ้าทรงขัดขวางไม่ให้ท่านได้รับเกียรติ แต่บาลามพูดกับบาลักว่าข้าพเจ้าไม่ได้บอกผู้สื่อสารซึ่งท่านใช้ให้ไปหาข้าพเจ้านั้นแล้วหรือว่า แม้ว่าบาลาม แม้ว่าบาลักจะให้เงินและทองเต็มบ้านเต็มเรือนของเขาแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำอะไรนอกเหนือพระบัญชาของพระเจ้าไม่ได้ที่จะทำตามใจข้าพเจ้าไม่ว่าดีหรือชั่วพระเจ้าตรัสประการใดข้าพเจ้าจะพูดอย่างนั้น ดูเถิด บัดนี้ข้าพเจ้าจะกลับไปสู่ชนชาติของข้าพเจ้า มาเถิดข้าพเจ้าจะสำแดงให้ท่านทราบว่าชนชาตินี้จะกระทำประการใดแก่ชนชาติของท่านในวันข้างหน้า แน่นอนกษัตริย์บาลักโกรธ แต่บาลอัมได้เตือนพระองค์ว่า พระองค์ไม่สามารถอ่าไม่ใช่ บาลอัมได้เตือนบาลักนะว่า ตัวเขาเองคือบาลอัมเนี่ยไม่สามารถเผยพยากรณ์สิ่งใด ที่ได้รับจากพระเจ้าเนี่ยเกินกว่าคำสั่งของพระเจ้าได้ คำเผยพระชนะที่สี่ ข้อ สิบห้าถึงสิบเก้า เขาก็กล่าวกรภาษิตของเขาว่าคำพยากรณ์ของบาลาอัมบุตรเบโอคำพยากรณ์ของชายผู้ที่หูตาแจ้ง คำพยากรณ์ของผู้ได้ยินผู้ที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า และทราบถึงพระปัญญาของพระองค์ผู้สูงสุด ผู้เห็นนิมิตขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ล้มลงแต่ตาไม่มีสิ่งใดบัง คุณผู้ฟังครับก่อนที่จะอ่านข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นี้ผมมีข้อสังเกตคำพยากรณ์ที่น่าทึ่งที่สุด และเรามักได้ยินเรื่องนี้เมื่อช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ข้าพเจ้าเห็นเขา แต่ไม่ใช่อย่างเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าดูเขาแต่ไม่ใช่อย่างใกล้ๆนี้ ดาวดวงหนึ่งจะเดินออกมาจากยาโคบและฐานพระกรอันหนึ่งจะขึ้นมาจากอิสราเอล จะทุบหน้าผาของโมอับและทำลายเผ่าพันธุ์ของเชต ฝ่ายเอโดมจะตกเป็นของคนอื่นเซอีศัตรูของเขาจะตกเป็นของคนอื่นด้วย ฝ่ายอิสราเอลได้แสดงวีรกรรมแล้ว ผู้หนึ่งที่ออกมาจากยาโคบจะครอบครอง และชาวเมืองที่รอดตายผู้นั้นจะทำลายเสีย เคยสงสัยไหมครับนักปราชญ์รู้เรื่องการ โคจร ของดวงดาวจากที่ไหน ทำไมพวกนักปราชญ์จึงเชื่อมเรื่องดวงดาวกับการประสูติขององค์พระคริสต์ และทำไมนักปราชญ์จึงเดินทางไกลเพื่อที่จะมาหาสถานที่ พระกุมารเยซูประสูติเมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมา ครับ เหตุการณ์ที่บาลอัมพยากรณ์นี้นะครับ เกิดก่อน องค์พระคริสต์ได้ประสูติ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ถ้านับมาถึงเวลาปัจจุบันก็ สามพันห้าร้อย ปีละ บาลัมก็พยากรณ์เหตุการณ์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย กี่ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช เราพบว่าเมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมามีนักปราชญ์กลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากทางตะวันออก แผ่นดินของบาลอัมนะที่เดินทางมา แน่นอนครับคำพยากรณ์นี้ได้เก็บรักษาไว้ เนื่องจากว่าบาลอัม ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เผยพระชนะที่มีชื่อเสียงในตะวันออก และนักปราชญ์ก็รู้คำพยากรณ์ของท่าน เมื่อพวกเขาเห็นดวงดาวที่เด่นเขาก็ระลึกถึงคำพยากรณ์ของบาลอัมว่า ดาวดวงหนึ่งจะเดินออกมาจากยาโคบและฐานประกรณ์อันหนึ่งจะขึ้นมาจากอิสราเอล เหล่านักปราชญ์ก็เดินทางมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็ถามกษัตริย์ เฮโรดนะ กษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหนเราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้น เราจึงมาหวังจะนมัสการท่าน จากพระธรรมมัทธิวบทที่สองข้อสอง เมื่อรวมคำเผยพระวจนะนี้ กับคำเผยพระวจนะจากพระธรรมดาเนียล ก็ถึงช่วงเวลาที่พระเมสสิยาจะเสด็จมา เราเห็นว่าการมากรุงเยรูซาเล็มของนักปราชญ์ เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และที่ทำให้น่าทึ่งมากก็คือว่า ผู้คน ซึ่งมีพันธสัญญาเดิมพร้อมกับคำพยากรณ์ทั้งหมด ถึงการเสด็จมาของพระเมสสิยาคือพระคริสต์ก็คืออิสราเอล กลับไม่ได้มองหาพระองค์นะครับยกเว้นคนจำนวนน้อยเท่านั้น อย่างเช่นนางฮันนาและก็ซิเมโอน เมื่อนักปราชญ์เหล่านี้ซึ่งมีมากกว่าสามคน มาที่กรุงเยรูซาเล็ม ชาวเมือง รวมทั้งกษัตริย์เฮโรดก็ตื่นตัว การมาของนักปราชญ์นี่เพิ่มความตื่นเต้นให้แก่เรื่องคริสต์มาสและก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ครับถ้าย้อนกลับมาก็เริ่มต้นโดยผู้พยากรณ์บาลาอัมคนนี้แหละครับ เมื่อ สามพันห้าร้อย ปีมาแล้ว นี่คือข้อสังเกตที่ น่าอัศจรรย์และก็น่าทึ่งนะครับ ข้อ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ แล้วบาลาอัมมองดูอามาเลกและกล่าวกรอนภาษิตของเขาว่าอามาเลกเป็นประชาชาติที่หนึ่งแต่ในที่สุดเขา แต่ในที่สุดจะถึงซึ่งการทำลาย และเขามองดูคนเคไนท์และกล่าวแก่กรอนภาษิตของเขาว่าที่อาศัยของท่านเข้มแข็งมากและรังของท่านก็วางอยู่ในศิลา แต่อย่างไรก็ตามคนเคไนท์ก็ต้องถูกกวาดล้าง อีกนานเท่าใดเล่า พวกอัสซูจะมากวาดเจ้าไปเป็นเชลย และบาลาอัมกล่าวกรอนภาษิตของเขาว่า อนิจจาเอ๋ยเมื่อพระเจ้าทรงกระทำเช่นนี้ใครจะอยู่ได้ แต่กำปั่นจะมาจากเมืองคิตทิมทำลายอัสซูและเอเบอร์ และเขาจะถูกทำลายด้วย คำพยากรณ์ของ บาลาอัมนี้ทำให้กษัตริย์บาลักที่ฟังอยู่ ไม่พอใจนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า แล้วบาลาอาบาลาอัมก็ลุกขึ้นกลับไปที่อยู่ของเขา และบาลาก็ไปตามทางของตนด้วย นี่เป็นข้อความแปลกมากเกี่ยวกับผู้พยากรณ์บาลาอัม เขาลุกขึ้นแล้วก็กลับไปที่อยู่ของเขา เราพบในพระธรรมกันดารวิถีบทที่สามสิบเอ็ดข้อแปดว่า บาลาอัมได้ถูกฆ่าในสงครามพร้อมกับกษัตริย์มีเดียน คนอิสราเอลได้ประหารชีวิตบาลาอัมบุตรเซเบโอเสียด้วยดาบ บาลาอัมได้ถูกฆ่าเหมือนกับยูดาสที่ ทรยศองค์พระคริสต์นะครับ แต่ยูดาสนี่ฆ่าตัวตาย ก็เสียชีวิตเหมือนเหตุการณ์ โดยเนื้อหานี่ไม่แตกต่างกัน จบบทที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นบทที่ยี่สิบห้า หัวเรื่องหลักคำสอนของบาลาอัมการล่วงประเวณีกับคนโมอับการยอมรับรูปเคารพของพวกเขา ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ต่อจากบทที่ยี่สิบสี่ บทที่ยี่สิบห้าเราจะเห็นเรื่องแยบยล และก็มาจากซาตานซึ่งบาลาอัมคนนี้ได้ทำ เราพบทางของบาลาอัม ในพระธรรมสองเปโตรบทที่สองข้อสิบห้า ทางของบาลาอัมนี่มีความหมายถึงความโลภ เขาแสวงหาเงินทองและเต็มใจสละหลักความเชื่อ หลักการ เพื่อ เงินทองหรือทรัพย์สิ่งของ ในพระธรรมยูดาห์ เราอ่านเรื่องความผิดพลาดของบาลาอัม ความผิดพลาดของเขาคือว่า เขาไม่รู้ว่าพระเจ้าสามารถประกาศว่าคนบาปที่วางใจในพระองค์เป็นคนชอบธรรม เราเห็นในพระธรรมวิวรณ์ถึงคำสอนของบาลาอัม สิ่งน่าเกลียดที่ชายคนนี้ได้สอน วิวรณ์บทที่สองข้อสิบห้า บอกว่าแต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าสองสามข้อคือพวกเจ้าบางคนถือตามคำสอนของบาลาอัมซึ่งสอนบาลักให้ก่อเหตุเพื่อให้พวกอิสราเอลทำผิด คือให้เขากินของที่ได้บูชาแก่รูปเคารพแล้วและให้เขาล่วงประเวณี เมื่อบาลามเห็นว่าเขาไม่สามารถแช่งสาปคนอิสราเอลได้ เขาก็สอนบาลัก ว่าจะทำให้คนอิสราเอล ตกอยู่ในความผิดความบาป ได้อย่างไร บาลามได้สอนพวกเขาให้ทำให้คนอิสราเอลเนี่ยเสื่อมนะ มาจากภายในครับ เสื่อมมาจากภายใน คำสอนของ บาลาม ข้อหนึ่งถึงข้อสาม เมื่ออิสราเอลพักอยู่ในเมืองชิตทีมประชาชนก็ได้เริ่มเล่นชู้กับหญิงชาวโมอับ หญิงเหล่านี้ก็เชิญประชาชนให้ไปกระทำบูชาต่อพระของนาง ประชาชนก็รับประทานและกราบไหว้พระของนาง ดังนั้นอิสราเอลก็เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอและพระเจ้าทรงพระพิโรธต่ออิสราเอล เราเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นไหมครับ บาลามไม่สามารถแช่งสาปคนอิสราเอลได้ครับ แต่เขาสามารถบอกบาลักว่าจะทำอย่างไรให้อิสราเอลนั้นเสื่อม พวกเขาต้องแทรกซึมเข้าไปในคนอิสราเอล ร่วม กับพวกอิสราเอลโดยการแต่งงาน และนำรูปเคารพเข้าไปในพวกอิสราเอล เพื่อให้อิสราเอลนั้นละทิ้งพระเจ้าของพวกเขา แน่ใจว่านะครับ พวกเขาบอกคนอิสราเอลเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องพระเจ้า ว่า เป็นคนหัวโบราณนะครับหัวเก่าแหมใจแคบ พวกเขา บอกว่า ถ้า ใจกว้างนะครับก็จะดีใจเปิดกว้างเชิญคนอิสราเอลมาแล้วก็มีการนมัสการพระของ ของ ชาวโมอับ แต่พวกเขาไม่เคยไปหาคนอิสราเอลนะและนมัสการ ร่วมกับคนอิสราเอลมีแต่เชิญอิสราเอลมาร่วมนมัสการพระของโมอับนะครับแต่ตัวเองไม่ไปหา ข้อสี่ข้อห้า และพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงนำหัวหน้าทั้งหลายของประชาชนแขวนตากแดดไว้ต่อพระเจ้าเพื่อว่าพระพิโรธอันเกรี้ยวกราดของพระเจ้าจะหันเหไปจากอิสราเอลเสีย และโมเสสบอกผู้วินิจฉัยของอิสราเอลว่าท่านทุกคนจงฆ่าคนของท่านที่เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอเสีย นี่ ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ เพราะเหตุใดครับเพราะว่าความผิดความบาปนี้นะครับหรือว่า เปรียบเป็นโรคเนี่ยโรคร้ายนี้ ถึงตาย ทำให้คนละทิ้งพระเจ้าแล้วก็ ลงไปในนรกแทน ดังนั้นพระเจ้าก็ทำการ แบบนี้นะครับด้วยความเมตตาเพื่อช่วยอิสราเอลทั้งหมดนะไม่ให้ตกไปในทางของอบายนะทางของอบายทางเสื่อม
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved.
How precious did that grace appear the hour I first believed.